ความสำคัญของกล้ามเนื้อในภาพ 1. Rectus capitis posterior minor และ major obliquus capitis superior และ inferior คือกล้ามเนื้อเล็กๆ ใต้กะโหลก ทำหน้าที่พยุงศีรษะและหมุนคอ เมื่อเกร็งหรือหดรัดตัว จะทำให้ปวดท้ายทอย ปวดร้าวขึ้นหัว 2. Semispinalis capitis splenius และ levator scapulae คือกล้ามเนื้อคอและสะบัก คอยก้มเงยหันศีรษะ ถ้าใช้งานคอหนัก เช่น ก้มมือถือ นั่งทำงานนานๆ จะทำให้ตึงและปวดต้นคอ 3. Supraspinatus Infraspinatus Teres minor และ Teres major คือกล้ามเนื้อรอบหัวไหล่ มีบทบาทยกแขน หมุนไหล่ เมื่ออักเสบจะทำให้ปวดไหล่ ยกแขนไม่ขึ้น ภาวะไหล่ติด 4. Longissimus Iliocostalis Spinalis Multifidus เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อหลัง พยุงกระดูกสันหลัง ช่วยก้มเงย แอ่นตัว ถ้าทำงานหนักหรือนั่งผิดท่า จะเกิดอาการหลังตึง หลังล้า เทคนิคการกัวซากดจุดขยี้เส้นที่ Siri Care Center กัวซาบริเวณต้นคอและท้ายทอย ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด คลายกล้ามเนื้อ suboccipital ลดอาการปวดหัวจากต้นคอ กดจุดที่ levator scapulae และ supraspinatus ลดอาการไหล่เกร็ง ยกแขนไม่ขึ้น ทำงานหน้าคอมนานๆ ขยี้เส้นกล้ามเนื้อ erector spinae เช่น longissimus iliocostalis spinalis คลายหลังตึงช่วยให้นั่งยืนหลังตรงได้ดีขึ้น เทคนิคเฉพาะ Siri Care Center เขี่ยปม ขยี้ปม เขี่ยเส้น ขยี้เส้น เป็นวิธีที่ไม่ทิ้งรอย แต่ช่วยสลายพังผืดและจุดตึงลึกอย่างตรงจุดค่ะ